สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วเบลล่าโพสต์ภาพรายงานตัว แต่แฮชแท็กแย่งซีนเต็มๆ ตาสุดแคปชั่นนางเอก คนดังวงการบันเทิงช่วงนี้ก็ออกทริปบินไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศกันเป็นว่าเล่นเลยจริงๆค่ะ ไม่เว้นแต่นางเอกซุปตาอย่างสาวเบลล่ารานี ที่ถือโอกาสในช่วงปีใหม่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทริปนี้ไปกับบรรดาเพื่อนๆและผู้จัดนั่นเองค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเบลล่า เธอได้โพสต์ภาพหลังจากที่เดินทางถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานนี้แฟนคลับต่างสะดุดแฮชแท็กทริปนี้ พร้อมทั้งแท็กรัวๆ แถมยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่ามันช่างตาดจริงๆสำหรับทริปนี้แฮชแท็กคือสวิตที่ไม่ใช่ปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าแฟนคลับจะอยู่เมืองไทยก็รอดูรูปสวยๆได้เลยจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ